สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงสาวไทยคืนอีกแล้วนะคะ น้องหนุ่มก็จะมาพูดถึงเรื่องหนังสัปเหร่อนะคะ หนังดังที่ประเทศไทยนะคะ หนังดังทั่วประเทศไทยแล้วก็ตอนนี้นะคะดังไปถึงประเทศลาวนะคะ แต่ว่าที่เชียงตุงเนี่ยเสียดายมากๆเลยค่ะ ที่ไม่ได้รู้นะคะ เพราะว่าไม่มีโรงหนังนั่นเองนะคะ คือคนเชียงตุงเนาะเวลาเออที่ประเทศไทยเนาะมีข่าวอะไรหนังอะไรหลังๆนะคะ ก็คนเชียงตุงก็จะรู้กันค่ะ เพราะว่าติดตามที่ประเทศไทยตลอดเลยนะคะ แต่ว่าอืมเสียดายมากๆเลยเนาะที่เชียงตุงรู้ไม่ได้นะคะ ก็น้องหนุ่มเนี่ยอยากรู้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าอยากดูหนังไทยว่านมากๆเลยค่ะ น้องหนุ่มเนี่ย รู้เรื่องไต้หวันนะคะ ตั้งแต่ซีรีส์ ไต้หวันตัดซีรีส์นะคะ ตอนที่จ่ารอดเนาะไปจีบสาวร้อยคนนะคะ ก็รู้ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ แล้วก็ดูมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อืม ก็จะมีซีรีส์สองเนาะ แล้วก็ซีรีส์ สองจุดหนึ่ง ซีรีส์ สองจุดสอง นะคะ ก็เอ่ออีกต่อมาก็ หนังไต้หวันที่หมอบวานนะคะ แล้วก็ล่าสุดนี้นะคะ ยังไม่ได้รู้เนาะน้องหนุ่มอยากรู้มากๆเลยนะคะ ก็คือหนังสัปเหร่อนั่นเองนะคะเออที่น้องหนุ่มดูหนังไทยว่าเนาะก็รู้จากโทรศัพท์ในเน็ตนี้เองนะคะ เพราะว่าน้องหนุ่มเนี่ยไม่เคยไปดูหนังในโรงหนังเลยนะคะ ครั้งแรกในชีวิตก็ไม่เคยเลยนะคะ ครั้งแรกเออสักครั้งก็ยังไม่เคยเลยนะคะ ที่น้องหนุ่มเอออยากไปดูหนังในโรงหนังที่ประเทศไทยเนาะอยากไปดูในห้างหรือว่าใน ที่โรงหนังต่างๆที่ประเทศไทยนะคะ ก็เพราะว่าน้องหนุ่มยังไม่เคยไปดูหนังในโรงหนังเลยค่ะ เหมือนที่น้องหนุ่มเคยบอกนะคะ แต่ตอนนี้เนาะมีหนังสัปเหร่อนะคะ ตอนนี้อลังมากๆเลยน้องหนุ่มยิ่งไปดูมากๆเลยนะคะ เนี่ยเสียข้อเสียของเชียงตุงนี่แหละเนาะที่ <laughs> ไม่มีโรงหนังนั่นเองนะคะ หนังก็เลยมาสายไม่ไล่ค่ะ ที่ประเทศลาวเนี่ยก็ยังดีนะคะ ที่มีโรงหนังเนาะก็ไป เวลาหนังลังๆอะไรนี้ก็ไปสายนะคะ อิจฉาที่คนไทยประเทศไทยมากๆเลยค่ะเอ่อเวลามีหนังอะไรมี หนังลังอะไรน้อยแล้วก็หนังเอ่อที่หนังใหญ่อะไรเนาะก็ เวลาเราอยากไปดูอะ ไล่ตลอดเลยนะคะแต่เสียดายที่เชียงตุงเนี่ยอยากดูมากๆก็ไม่ไล่นะคะเอ่อแต่ว่าถ้าอยากดูมากๆเนาะถ้าอืม มีตังค์สักหน่อยเนาะ <laughs> ก็ไปดูที่เชียงรายไล่นะคะ ก็เอ่อ นั่งรถเนาะแล้วก็ไปทางแม่สายแล้วก็ต่อตมนะคะ ก็ไปดูหนังที่เซ็นทรัลก็ไล่อยู่ค่ะแต่ว่าน้องหนุ่มก็อยากไปดูนะคะ แต่ว่าเออเก็บตังไว้ที่จะไปเที่ยวประเทศไทยกรุงเทพนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ก็อยากรู้มากๆเลยค่ะ ก็อยากมีเอออยากให้ โรงหนังที่เชียงตุงมีบ้างนะคะ น้องหนุ่มก็ติดตามเอ่อเตอร์ซีรีส์นะคะไต้หวันเตอร์ซีรีส์แรกๆมาเลยนะคะ ก็น้องหนุ่มก็เอ่อติดตามจ่ารอดนะคะ แล้วก็นี้นะคะ ผู้กำกับ <laughs> ต้องเตนะคะ คือชอบมากๆเลยเนาะเออแล้วก็แฟนเขาก็น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้เออครูประวานนะคะครูแก้วอีก แล้วก็ป๋อง <laughs> มืดนะคะ มืดเนี่ยชอบรู้เนาะมืดที่อกหักจากอาเสานะคะ หัวหน้าห้องนะคะ คือน้องหนุ่มชอบดูค่ะแบบว่าประเพณีเนี่ยไทยว่าเนาะก็เป็นหนังเรื่องอีสานนะคะ คล้ายๆเชียงตุงมากๆเลยนะคะ คล้ายเชียงตุงนะคะ เพราะว่าประเพณีที่เชียงตุงก็จะคล้ายๆอีสานเนาะใส่ผ้าถุงเหมือนกัน แล้วก็ว่านก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะ ก็ที่เชียงตุงที่น้องหนุ่มอยู่ก็เป็นบ้านนอกเองนะคะ น้องหนุ่มก็เป็นคนบ้านนอกเนาะก็ทำไร่ทำนานะคะ ถ้าเอ่อหมู่บ้านก็วางวางบ้านก็เลี้ยงโวนะคะ ก็คล้ายๆที่อีสานเลยนะคะ คล้ายๆที่ใช้ชีวิตก็คล้ายๆเหมือนหนังไทยบ้านเลยค่ะ แต่น้องหนุ่มอยากดูหนังสัปเหร่อมากๆเลยนะคะ น้องหนุ่มเนี่ยเห็นข่าวนี้นะคะ ใน YouTube บ้างนะคะ ใน TikTok บ้างนะคะเออข่าวดังมากๆเลยนะคะ เรื่องสัปเหร่อนี้นะคะ น้องหนุ่มก็เอออยากไปรู้มากๆเลย แล้วก็เห็นเด็กไปดูแล้วก็ซึ้งมากๆเลยเนาะแล้วก็เออเด็กไปดูในโรงหนังแล้วก็ร้องไห้เลยนะคะ ว่าเอออยากถอดจิตอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> น้องหนุ่มก็อยากไปรู้มากๆเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ตอนที่น้องหนุ่มไปประเทศไทยไปกรุงเทพเนาะถ้าหนังไทยว่านอ่าสัปเหร่อนี้นะคะ ถ้ายังไม่ออกจากโรงนะคะ น้องหนุ่มก็ จะไปดูค่ะ ถ้าเอ่อออกจากโรงแล้วก็จะรู้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ เหมือนที่น้องหนุ่มเคยดูหนังไทว่าน The City มาก่อนนะคะ ชอบดูมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพูดภาษาอีสานเนี่ยคนเชียงตุงเนี่ยฟังออกนะคะ ภาษาอีสานก็จะคล้ายๆเหมือนเชียงตุงนะคะ ภาษาเหนือภาษาอีสานเนาะก็จะคล้ายๆกันนะคะ กับคนเชียงตุงเนาะก็คนเชียงตุงก็พูดไทยใหญ่ไทยขืนนะคะ เวลาพูดก็จะคล้ายๆอีสานแล้วก็ ภาษาเหนือนะคะ แล้วก็ประเพณีเนี่ยสู่ขันมัดมือแล้วก็เออซ้อนกันอะไรเนี่ยเหมือนกันเลยค่ะ หาขวัญก็คือซ่อนกันนะคะ ที่เชียงตุงก็เรียกว่าซ่อนกันเหมือนกันค่ะ แล้วก็น้องหนุ่ม ตกใจไหมมากๆเลยนะคะที่ หนังเทหนังสัปเหร่อนี้นะคะ ห้าร้อยล้านบาทแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ลงทุนไปสิบล้านบาทเนาะแต่ ตอนนี้ ได้ห้าร้อยล้านบาทแล้วค่ะ ถ้าเป็นถ้ามาคิดเป็นต่างพม่านะคะ สี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลห้าพันล้านจาร์ดค่ะ สี่หมื่นห้าพัน ล้านจาร์ดนะคะ ถ้าคิดบาทตอนหนึ่งเก้าสิบเนาะบาทหนึ่งเก้าสิบจาร์ดนะคะ ถ้าคิดบาทหนึ่งร้อยจาร์ดเนี่ย ห้า ห้า ห้าร้อยล้านบาทเนาะถ้ามาคิดเป็นตังพม่าเนี้ยก็จะห้าหมื่นล้านจาร์ดเลยนะคะโอ้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วก็เออน้องหนุ่มได้เห็นใน TikTok อะไรนี้เนาะคนที่ไปดูหนังนะคะแน่นมากเลยค่ะแล้วก็หนังเนี่ยสายเนี่ยวันในไลสิบสิบรอบเลยนะคะวันละหลายรอบเลยอย่างเนี้ยค่ะ เออน้องหนุ่มอยากไปดูมากๆเลยเสียดายมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าที่เชียงตุงมีโรงหนังให้หนังต่างประเทศเนาะมาสายก็โอเคนะคะ แต่ก็ ถ้าอยากดูก็ต้องไปประเทศไทยนั่นแหละถ้าไปประเทศไทยครั้งนี้นะคะน้องหนุ่มก็จะไปดูหนังให้ได้นะคะก็จะไปดูหนังในโรงหนังค่ะเพราะว่าไม่เคยไปดูสักครั้งเลยนะคะอยากไปดูครั้งแรกเลยอยากไปดูสักครั้งในชีวิตนะคะ เพราะว่าเออที่เชียงตุงไม่มีโรงหนังเนาะเวลาไปประเทศไทยก็เราเราก็อยากไป ดูแล้วก็อยากไปเที่ยวที่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ น้องโดยเห็นข่าวใน TikTok นะคะที่อ่าเขาลง TikTok เนาะเห็นเอ่อคนที่แสดงหนัง แสดงหนังสัปเหร่อนะคะเขาก็เออเวลา อ่าคนไปดูหนังเนาะเขาก็ไป เซอร์ไพรส์นะคะ <laughs> เออน้องหนุ่มอยากไปดูยิ่งพูดยิ่งอยากไปดูเลยค่ะเนี่ยอยากไปดูมากๆเลย ในใจนี้นะคะอยากไปดูที่เชียงรายเลยอะค่ะอยากไปเหมือนพรุ่งนี้มะรืนนี้เลยนะคะเออแต่ก็ได้ได้แต่คิดค่ะแต่ยังไปไม่ได้นะคะเพราะว่าต้องเก็บตังค์ไว้ไปกรุงเทพนั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะถ้าไปกรุงเทพถ้าหนังยังไม่ออกโรงอ่ะน้องหนุ่มก็จะไปดูนะคะเหมือนที่น้องหนุ่มบอกนะคะ เพราะว่าชื่นชอบพี่เขามากๆเลยค่ะพี่ๆทุกคนนะคะที่แสดงค่ะ แล้วก็เออเซน <laughs> พี่เซน <laughs> ชอบนะคะ เออผู้ใหญ่บ้านก็ตลกดีนะคะ <laughs> ชอบเวลาเวลาเออถ่ายอะไรแบบเนี้ยแบบถ่ายแบบไล่ธรรมชาติมากๆเลยค่ะน้องหนุ่มดูนะคะดูตั้งแต่ซีรีส์แรกๆเลยอะค่ะ โอ้ยยังพูดยิ่งอยากไปดูอะทุกคนทำไงเดีย ต้องบินไปเลยไหมอ้าวบินไปไม่ได้สิเขาว่าเครื่องบินที่เชียงตุงก็ ไปไม่สายก็ไม่ได้ <laughs> ต้องนั่งรถไป โอ้ยอยากไปอยากไป ก็เอ่อถ้าพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนเนาะเอ่อไล่ไปดูหนังแล้วนะคะว่าเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะแล้วก็เอ่อดูแล้วสนุกแค่ไหนนะคะแล้วก็เอ่อเป็นยังไงเนาะแล้วก็เอ่อซึ้งไหมนะคะก็ บอกด้วยนะคะน้องหนุ่มอยากไปดูมากๆเลยตอนที่น้องหนุ่มไปประเทศไทยอ่ะประมาณ เอ่อเดือนสิบสองนะคะเดือนธันวานะคะไม่รู้ว่าเอ่อหนังไทยว่านเนี้ยเอ่อหนังสัปเหร่อเนี้ยจะออกจากโรงหรือยังนะคะ อื ก็ พี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์บอกน้องหนุ่มด้วยนะคะ ว่าเออตอนที่น้องหนุ่มไปกรุงเทพเนาะว่าหนัง จะออกจากโรงหรือยัง <laughs> อยากไปดูมากๆเลยอ่ะเออน้องหนุ่มดูในโทรศัพท์เนี่ยดูแค่เออไล่ดูแค่เขาข่าวอ่ะเหมือนเขาตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ออกมาให้ดูอย่างเงี้ยค่ะน้องหนุ่มก็ไล่ไล่ดูแบบนั้นนะคะแล้วก็เข้าไปเข้าไปดูเฟงนะคะเฟงที่เอ่อยื้ออย่างเนี้ยเนาะที่มีช่วงเป็นตอนเป็นตอนเนาะที่เขาตัดแล้วก็มาออก เอ่อมาใส่เพลงที่ออกมาเนี่ยค่ะ แล้วก็เอ่อที่เขาโฆษณาออกมาก็เป็นตอนเป็นตอนนะคะ <laughs> แล้วหนูอยากดูเรื่องเตียมากๆเลยที่เอ่อผู้ใหญ่บ้านประกาศเคอร์ฟิว <laughs> แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเออแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็มี เอ่อผีนะคะ ผีพี่ใบข้าวเนาะนั่ง <laughs> นั่งท้ายมอเตอร์ไซค์อะค่ะอยากรู้มากๆเลย แล้วก็เออ อะไรนะผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กับกับยายอะที่มาเจอผีหน้าบ้านแล้วก็เออไม่กินข้าวแล้วก็เดินไปอย่างเนี้ย น้องยังดูอยากดูยังพูดยังอยากดูเลยอะ อ๋อเด็กก็เข้าไปดูในโรงหนังไล่เนาะคิดว่าเด็กเข้าไปดูในโรงหนังไม่ไล่นะคะเออน้องหนุ่มก็เพิ่งเพิ่งเห็นนะคะ คิดว่าเออเฉพาะผู้ใหญ่นะคะที่เข้าไปดูหนังในโรงหนังไล่อย่างเงี้ยค่ะเมื่อไหร่เชียงตุงนะคะจะมีหนังมาฉายแล้วก็มีโรงหนังนะคะถ้ามีเนี่ยสุดยอดมากๆเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูประเทศไทย <laughs> นี่แหละ ความอิสาคนเชียงตุงที่อิสาคนไทยแล้วก็ที่ประเทศไทยนะคะเพราะว่าที่ประเทศไทยเนี่ยทันสมัยเนาะแล้วก็มีโรงหนังมีห้างมีอะไรนะคะที่ความเจริญเนี่ย ไปไกลมากๆเลยค่ะประประเทศไทยนะคะโอ้ ก็อยากให้ที่เชียงตุงนะคะเจริญเหมือนที่ประเทศไทยสักนิด <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็รอรอที่จะไล่ไปประเทศไทยแล้วก็ไปดูค่ะไปดูหนัง <laughs> ทำไมน้องหนุ่มชอบดูหนังนี้นะคะเพราะว่าเออประเพณีอาจจะคล้ายๆที่เชียงตุงนะคะแล้วก็คนส่วนมากก็จะชอบเนาะเออไม่ใช่แค่หนังอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเออน้องหนุ่มก็ชอบดูละครอยู่แล้วนะคะละคร เอ่อช่องเจ็ดช่องสามนะคะช่องห้านะเมื่อก่อนเนี่ยจะมีช่องห้าอีกนะคะเพราะว่าเออคนเชียงตุงเมื่อก่อนเนี่ยเออไม่ได้ดูหนังในโทรศัพท์ออนไลน์อะไรเลยนะคะดูในทีวีอย่างเดียวนะคะก็จะรู้ช่องสามช่องเจ็ดเนาะคนเอ่อรู้จักลาลากันทั้งนั้นเลยนะคะคนเชียงตุงนะคะ <laughs> โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะน้องหนุ่มก็เอ่อนี่แหละคอมคอมที่อยากดูหนังสัปเหร่อนะคะก็เลย มา พูดในคลิปนี้นะคะ <laughs> เผื่อพี่ เอฟ ซี ไปดูแล้วก็เอ่อมาเล่าให้กันสู่กันฟังได้นะคะ คอมเมนต์มาบอกเอ่อกันได้นะคะน้องหนุ่มก็อยากไปดูมากๆเลยนะคะ ยิ่งพูดยิ่งอยากไปดูอ่ะค่ะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ